ไปค่ะ ไปเดินป่ากัน ไปซ่อน ไปซ่อน
ปลาละพริกแซ่บๆ พ่อสมชาย ไว้แต่ก่อนๆ ขอบคุณพ่อสมชายหลายๆ ด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อสมชาย ที่มา เอาเฮ็ดไปไหนพ่อสมชายบอกแน่
ภูเขาเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
เป็นอยู่ครับมัน ถ้าแนวอื่นบ่ปานใด บ่ถนัด บ่เป็นหยังหรอก ส่วนมากกับข้าวเราก็จะทำง่ายๆ นะครับ ที่มาเป็นกำลังใจ
คนบ่มาจักเทื่อ ทางหก ทางหกแท้ๆ ค่อยๆ ลงไป ค่อยๆ ลงไปลูกอะ มดแดงนะคะ มดแดงเยอะเลยนะคะ ลงมาถึงแล้วนะคะ <laughs> ลงยากเลยค่ะ หก ทางหก ไม่ค่อยได้ลงมา น้ำก็เปลี่ยนเส้นทางเลยค่ะ
คนลึกลับทักทายกาซ่านะครับ ขอบคุณคุณลึกลับ คนลึกลับมากๆ นะครับ
เพราะฝนตก น้ำแรงนะคะ น้ำป่ามาแฮงเนาะ ช่วงที่น้ำป่ามานี่มืด เอ้ย ไม่ใช่ แปนมืดเด้อค่ะ แถวนี้ ตอนนี้กลับมาคงสภาพเก่าแล้วเนาะ
เสียงลมแรงไม่ได้ยินอะไรเลยกาซ่า ลมแรง ไปหว่านปลามาแม่หมู หนาวก็หนาว ไปหว่านปลานะครับ อยากกิน
มาเล่นน้ำนะคะ แต่ยังบ่กล้าลงน้ำเนาะค่ะ แต่น้องออมลงน้ำไปแล้วนะคะ แม่นบ่ เขาไปซ่อนฮอดไส วิธีซ่อน อันที่มีหินเด้อค่ะ บ้านพวกเฮาบ้านนาซ่อน เคยซ่อนแต่หม่องบ่มีหินเนาะค่ะ ชวนกันไปหยัง น่ะ ไปแล้ว <laughs> ไป เฮาไปทางพุ้นบ่ติ เห็นว่า <laughs> บ่ กินได้ กินได้เนาะค่ะ ผักอันนี้เนาะ พากันไปป่า ไปซ่อนกุ้งนะคะ กินเก็บกินอยู่เนาะ แต่บ่ฮู้จักชื่อ เฮ็ดไปดีๆ เดี๋ยวกะละมังสิคว่ำก่อน <laughs> การแพนด้า ว่าทางนี้มีป่าหญ้าหลายอยู่นี่เนาะ มีป่าหญ้าพอได้ส่วน เริ่มหกแล้ว เห็นบ่ตอนน้ำมานั่นแปนหมด ตอนนี้หกขึ้นหมดแล้ว เอา <laughs> น้ำเย็นมากนะคะ <laughs> นี่ผักอันนี้ไปแช่ได้เลยค่ะ ผักกุ่มผักกามเนาะค่ะ ผักอันนี้ ปันเราเห็นปลาในน้ำ เบิ่งเราจอบเบิ่งดูนั่น การเห็นปลา แพนด้าเห็นปลา เห็นปลาอยู่ในน้ำ หนาวไหมน้องออม หนาวไหม มันบ่คือเดือนมีนาเมษาแล้วเนาะ บักเดื่อค่ะ เป็นตาแซ่บ เพิ่นบอกมื้อใด <laughs> นั่งหันหลังใส่กัน <laughs> พ้อแดดก็นั่งตากแดด <laughs> น้ำเย็น มีนาเมษาก็สิเย็นพอดี ตอนนี้หนาว ลมบีบีบีนะคะ ลม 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 ลมบีบี
หนาวอีสานเหมือนกันอีสาน นี่มันแพงอยู่เนาะ
ลมแฮงมื้อนะ
ไปไปเลย คุณมาเปียผมกันจ้ะ อยากให้หมาเอา
ลมวีวีนะคะ ลมวีวี น้ำก็หนาว
มาด้า
แพนด้ามาเด้อ มาเด้อ
ด้าแม่
เป็นจอบเบิ่งอีหยังดูพู้นน่ะ <laughs> มาแม่ กลับบ้าน <laughs> เป็นตื่นพะโวเพเวเนาะ <laughs> เป็นตื่น ตื่นตกใจ อู้ โอ้ ล่ม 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 ผัวโดดไวๆ พุ่นเด้อ เดี๋ยวนี้แล่นนะ โอ้ย เป็นขี้เหี่ยเพิ่นซัดมาวังมื้อนั่นเนาะ ฮะ โอ้ย ไหม้ดีจังเลย อ้าว มันสิไหม้ไฮ่เพิ่นน่ะ เอามาหั่นแหล้ว บ่ขาดไฟแล้วนี่ <laughs> ที่เอาไฟ <laughs> เอาไฟใส่ของเพิ่นก็ได้ประกาศเอิ้นกันมาดับซอยกันซั่น <laughs> ไหม้ไปหมดแล้วนี่ ฮอดบ้านไอ้เมพู้นแล้ว คือสิแปนดีเนาะพา <laughs> บรรยากาศดีอะค่ะ เอาไฟมาใส่ เอาไฟมาใส่ บัดนี้ เอา คือเป็นวินวินง่วงง่วง คือเป็นตะร่มแท้ กลัวร่มนะคะ เอาขึ้นทั้งโคกกัน <laughs> มาเที่ยว มาเที่ยว กลับบ้าน กลับบ้าน อาการเอ้ย ตอนขึ้นก็สิบ่ได้คลานขึ้นติละบัดน่ะ <laughs> ตอนลงได้ตุลุดลงอ่ะ <laughs> เออ ย่างในน้ำบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวล่ม เดี๋ยวล่มตะพึบตะภาพ <laughs> มีก้อนหินนี่เดินไม่ได้นะคะ <laughs> ดึงแขนเอากันแน่บัดนี้ <laughs> บ่ได้ลงมาอย่างเที่ยทางมันหก <laughs> ทางมันหก บ่ได้ลงมาจักเที่ย ตอนลงมันกิ้งลงได้เด้ ตอนขึ้นมันกิ้งขึ้นบ่ได้แม่นบ่ <laughs> มาฮับกัน มาฮับกัน ออมเอ้ย <laughs> ตอนน้ำมาท่วมพู้นเด้อค่ะ เข้าฮอดบ้านคนพู้นเด้อค่ะ <laughs> โอ้ บัดลงก็ได้ตุลุดลงได้อยู่ บัดขึ้นมันสิได้คานขึ้น โอ้ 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 ลม เมีย เมีย ตัวสิฮอด ตัวสิขึ้นได้ ได้คานเอา อันใด โอ้ พ่อใหญ่ เราได้นาฬิกา เมีย เมียค่ะ บืนขึ้น แม่น บ้านทั้งพุ้นน่ะ ภูเขามัน ภูเขาหลายดี อยู่กลางภูเขา ว้าย กลับบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้ยังไงขอบคุณมากนะคะ เฮาจบคลิปกันเนาะค่ะ ขอจบคลิปกันเนาะ เมื่อยฮ้อนน้ำคอแห้ง <sighs> ส่วนสิบืนขึ้นภูเขาน้อยได้ <laughs> ฟังผักค่ะ ฟังที่เพิ่นปลูกผัก เบิ่งภูเขาแห้งแล้วเด้อค่ะ เบิ่งภูเขา ไป อันนี้บักถั่วแฮนะคะ พันธุ์ใหญ่นะคะ อันนี้เนาะ